เวลานี้รถเดินทางไกลไม่ค่อยมีนะครับ มีเฉพาะรถที่ว่า เดินแถวชานเมืองหรือว่าเดินทางระยะใกล้ ทางสายไกลต้องไปติดต่อต้องไปเดิน ต้องไปต่อที่สถานีอภิวัฒน์นะครับ เวลานี้เช้าอยู่ครับยังไม่มีใครมา ครับผมแต่ว่า ก็เงียบเหงาครับคนไม่ค่อยมีแล้วครับผม ทุกคนก็ไปต่อที่สถานีอภิวัฒน์กันหมดครับ เวลานี้ไม่มีครับผม ถ้าจะเดินออกก็ต้องเดินออกทางเดิมนะครับ เวลานี้รถเก้าอี้ว่างครับผม ใครจะมานั่งพักผ่อนได้นะครับเช้าๆ กินกาแฟ ร้านเปิดไม่ค่อยมีครับมีคนไม่ค่อยมีครับ เนื่องจากการรถไฟมีกำหนดให้ขบวนรถโดยสารทั้งหมด เดินรถ บนทางยกระดับในระบบ ไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงตั้งแต่วันที่ 19 ไปจึงมีความจำเป็นต้องหยุดให้บริการที่สถานีบางเขน 4 ป้ายหยุดสถานีที่หยุดรถของสองห้องป้าย 19 สถานีดอนเมืองจะย้ายไปที่ให้บริการที่สถานีรถไฟชานเมือง 9 เป็นต้นไปซึ่งผู้โดยสารที่มีความ ประสงค์ที่เดินทางสามารถใช้บริการที่สถานีระบบขนส่งทางชานเมืองสายสีแดง
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสาร151พระจอมเกล้าเที่ยวกันเวลา
สะดวกนั่นนี่เราจะสร้างไทย
6:30 น.กรุณาขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 9 ขอบคุณค่ะโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางโดยสารไปกับขบวนรถเลขที่ 283 กรุงเทพฉะเชิงเทรามักกะสันชลบุรีพัทยาปลายทางสถานีบ้านโพธิ์หลวงเที่ยวเวลา 6:59 น.กรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 6ขอบคุณค่ะ
เวลานี้โล่งแล้วครับเงียบเลยแล้วผม ไม่ค่อยมีคนนะครับ เขาไปขึ้นที่สถานี บางซื่อกันหมดแล้วจะมีเฉพาะรถสายชานเมือง สายทางไกลก็ ไม่มีแล้ว สายทางไกลก็ยกตัวอย่างเช่น สายเหนือก็เชียงใหม่ลำปางเด่นชัยอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ มีแค่สายใกล้ๆนะครับสายไกลไม่มี รถก็เข้ามาทางหัวลำโพงไม่กี่คันครับ มีไม่มาก อันนี้ผมจะเดินทางออก มาทางเดิมนะครับ บนเดินบนนะครับผมเดินบน แล้วก็ออกมาทางเดิม ใครจะขึ้นรถ ไปสถานี อภิวัฒน์ สถานีกลางบางซื่อ ก็ขึ้นตามรถเมล์นะครับรถเมล์ฟรีนะครับผม รถเมล์ฟรี สองคันนี้ครับขึ้นคันไหนก็ได้ครับ เขาจอดอยู่หน้าหัวลำโพงครับผม สองคันนะครับ จะขึ้นรถสีเหลืองก็จะขึ้นรถสีเขียวก็ได้ครับรถเมล์ฟรีนะครับของเซ็นทรัลบัสนะครับ เขาจะไปส่งแถวสถานี บางซื่อสถานีอภิวัฒน์ครับผม จะขึ้นคันไหนก็ได้ครับแต่ผมไม่ไปแล้วผมเพราะผมไปบ่อยแล้วจะขึ้นคันสีส้มก็ได้หรือจะขึ้นทางสีเขียวก็ได้ครับ เขาก็จะไปส่งที่สถานีอภิวัฒน์ครับผมรถส่งฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับ
โปรดทราบผู้โดยสารที่ได้รับขบวนพิเศษเที่ยว 305จ9 เที่ยวเวลา 6:30 น.
เขาจะจอดตรงนี้ จนกว่ารถคนจะเต็ม ถ้าจะให้ดีขึ้นคันหน้าก็ได้ครับคันหน้ารถจะว่าง
กรุณาจอดในชานชาลาที่ 9 ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
คันหน้าเซ็นทรัลบัสรถจะว่างครับขึ้นทางไหนก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ